ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนเลยนะครับ ก็เรามาอยู่กับกิจกรรมใหม่ นะ ไฟเตอร์ใหม่ XV จังแองเจิลนะ น้องแองเจิลหัวขาวเรานั่นเองนะครับ มีเลโอนา Change Up ด้วยนะ เป็นกรอบแดงนะครับ ทั้งคู่เลย BS กับ XII นะ ส่วนภาค XV นี่จะเป็นภาค Crossover กับ King of Fighter XV นะครับ เป็น Volume 2นะ World 2 อะไรเนี่ย นางฟ้าบนสังเวียน The King of Fighter Baby Face X สุ่ม Pick Up กับ X สุ่ม Pick Up มี Battle Card กับตัวละครนะ กิจกรรมของขวัญ มีการ์ดแพลตินัมโอ้ย มีเลือกด้วยทุกคน เฮ้ย ได้อยู่ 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 ถ้าใครจะปั้น <laughs> เจเลโอนา อันนี้ก็ตามนั้นนะ จะปั้นก็ปั้นแต่ผมอาจจะเลือก ตัวหนึ่ง ชิ้นส่วนเหรอ น่าสนใจกิจกรรมนี้นะ ชิ้นส่วนทำอะไรได้อะ ในดูโลไปดูหน้าสร้างซิว่ามีอะไรสร้างไหม ก็ไม่ นางฟ้าบนสังเวียนบทที่1
久しぶりに冷や汗かいたにゃ。
นี่ การ์ดเซตนะฮะ ประเภทที่1พอดี versus อึดอัด นะ เรามาดูความสามารถหน่อย ปริมาณความเสียหายติดพิษเหรอ เผาไหม้ไฟช็อตของไฟเตอร์ Operation Kitty เพิ่มขึ้น 75% เมื่อ Active Skill เข้า เอ้ย เมื่อ Active Skill ของไฟเตอร์ Operation Kitty เข้าเป้าพลังเพิ่ม ขึ้น 22% นาน 7 วิ Cooldown Time Skill 10 วิ อุ้ย artwork ก็สวยอยู่ ใช้ได้ครับ ผ่านนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ เจ้าตัว Angel เรานะ ก็จะมี นี่กิจกรรมเหมือนเดิม ก็ได้ไอเทม reset board card แล้วก็ พวก หินสลักของเจ้าตัว EX นะ รอบที่แล้วเราเกลือบรมเลยคุณ นะ รอบนี้เราจะไม่เกลือหรือเปล่า <laughs> อย่าใช้คำว่าไม่เกลือ ไปสรุป rank ก่อน ผมไม่ค่อยได้มาลง rank ในKing of นะ ก็เลยอยู่แค่ V นะ แล้วก็สงครามลีกผมแทบไม่ได้ลงเลย เป็น UV เหมือนกัน รับเพชรแล้วก็ไประเบิดพลังกับการสุ่มเลย เดี๋ยวใช้ตั๋วฟรีก่อน ดูว่าดวงเรามาไหม เรามีอยู่ประมาณ 8,000 นะ แต่ถ้าไม่มีดวงก็จะหงอยๆหน่อย เป็นหมาแหง่ง เอาอะไรกันดี Battle Card ก่อนละกัน ไป พ่อหนุ่ม จะได้อะไร เรามาดูกัน เกลือไปก่อนหนึ่ง step skip ไปเลยละกัน เสียเวลานะ แต่อยากได้ตัวละครจากสุ่มเฮ้ย เฮ้ย แองเจิลทุกคน ทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่น นี่ตั๋วฟรีนะครับ นี่ตั๋วฟรีนะ แคปไว้ก่อนนะ ไม่ได้แย่นี่พนม เรามาดู rate กันดีกว่าครับ อัตรา drop ของ XV Angel ก็ประมาณ 0.600% นะ ตัว Fade ก็ 1.200% อันนี้คืออะไร แพ็กเกจเหรอ เดี๋ยวนี้ก็ขายของกันอย่างนี้เลยเหรอ เอามาสุ่มเป็นน้ำจิ้มไหม สัก2อัน เพราะว่าเราได้เจ้าตัว Angel มาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวไปสุ่ม Battle Card ด้วยละกัน หรือไม่ก็สุ่มให้หมดเลย 8,000 อ้อ เอ๊ะ หรือว่ารอบนี้เราจะมีดวงกับ Angel มากกว่าเคียว
アンヘル様の妙に
ความสามารถพิเศษของคุณ Angel เป็นยังไงบ้างล่ะ
すっごいやつ嫌い。
เอ็กโกนาเดกิชิมา พูดผิดพูดใหม่นะไอ้หนุ่ม skip ไปเลยครับ นี่นะ เอ้ย rate ก็ไม่ได้แย่นี่ เราได้ตัวแล้วเราควรพอไหม เดี๋ยวเราไปนอกรอบกันนะ สำหรับ Non Angel ส่วน Battle Card ก็ สำหรับการเลือกมีอะไรบ้างเอ่ย ดูความสามารถสิ ปริมาณความเสียหายของ Active Skill Fighter Extreme เพิ่มขึ้น 25% เมื่อ Active Skill ของ Fighter Extreme เข้าเป้า พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% นาน 5 วิเหรอ ถ้า Active Skill เข้าอะนะ HP ไม่เกิน 10 จะคุ้มกัน damage 3 วิ ก็ F ก็ดีนะ ก็ดีนะ ก็ดี สำหรับเอาไว้เคาน์เตอร์ แต่การ์ดนี่ไม่รู้ว่าออกยากหรือเปล่า เท่าที่สุ่มๆเล่นๆมาเมื่อกี้ก็คิดว่าการ์ดน่าจะออกยากกว่าตัวละคร จะไม่เหมือน จะไม่เหมือนตู้เค เคียวอ่ะ มันชื่อว่าเคียวใช่ไหม จะไม่เหมือนตู้เคียวนะ เรามาสุ่ม3สัก3มัลติแล้วกัน เผื่อออกนั่นไงทุกคน เราได้ทั้งตัวได้ทั้งการเลยนะ ก็ รอบนี้เราไม่เกลือ ถามว่าอยากสุ่มอีกไหม อยากสุ่มให้หมดเลยโลภ <laughs> โลภนะ อยากปั้นแองเจิลนะ จากใจเลย ไม่ได้
見えそうで見えない。その気持ちがたまらないわ。こんな遊びも。
เฉย
悪い子には
เด็กไม่ดีก็ต้องถูกลงโทษใช่ไหม
罰を与えないと。
ลิฟคริสต์มาสเมื่อก่อนตัวแรนะ เมื่อก่อนเป็นตัวละครที่เล่นสนุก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  เรามาใช้ความโลภของเราให้คุ้มกันเถอะทุกคน เอ๊ะหรือว่าจะออกแค่ครั้งเดียวนะเหมือนตอนเคียวรอบนั้นอุ้ยแต่ เคียวรอบนั้นผมต้องการันตีนะ จะไม่เหมือนรอบนี้เพราะรอบนี้เราได้เลยเนาะเปิดมามีตั๋วฟรี มีเปิดได้ด้วยเนาะอุ้ยแต่ BS เลโอน่าจะออกไหมเอ๊ะ
なぜ
ทำไมกัน
血が
เลือด
騒ぐ。
กำลังเดือดพล่าน
任せたわ。
เลโอนาไฮเดนผมไม่มีนะครับBS เลโอนาไฮเดนนะช่วงกิจกรรมนู้นจะมีแกรนิตด้วยเนาะ ช่วงนู้นผมไม่ได้เล่น
いつも見守ってくれてありがとう。私たちは負けないわ。
手品なんかじゃねえ。よーく見ときな。
จ้าคุณเคียว
負ける気がしねえ。ワイの、俺の番か。
เวอร์หนึ่งคุณทำผมเยอะมากเจ็บแสบเหลือเกิน เหมือนกับว่าเขาเอา BS เลโอนามาดึงเลทเลยเนาะ แล้วก็สุ่มให้หมดไปนะประมาณ 8,000
よろしくね。今はもうポンコツじゃないのだ。ハロハロー。
ฮัลโหลฮัลโหล อาจจะสุ่มได้อีก3ครั้งรวมครั้งนี้ใช่3ครั้งเนาะ มาลุ้นกันว่า เจ้าแองเจิลจะออกอีกไหม
んじゃ、
How lucky you are!
行って み るかの。
Because meet me! Hey,
ไม่แมรี่สันวาเลนไทน์
get ready.
อุ้ย 8,000 ได้อย่างละตัวผมก็ดีใจเลี้ยว ตอนนู้นนี่สุ่มไม่ออกเลยคุณ ตอนนู้นนี่แบบโอ้โห เกลือแบบเกลือบรมรอบเคียวเนี่ย คือรอบเคียวนี่เป็นรอบแบบที่เสียรูบี้แบบสิ้นเปลืองมาก คือผมก็น่ามาเก็บ แองเจิลเนาะ ผมก็ไม่น่ารีบ ผมว่าไปการันตีการ์ดฝั่งนี้ก็ 15,000 เอาการ์ดเซต เพราะมีคนบอกว่าการ์ดเซตดี แต่รอบนี้การ์ดเซตก็ดี กว่ารอบนี้ เวอร์ชันใหม่ก็ต้องดีกว่าเวอร์ชันเก่าป่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการสุ่ม XV Angel ค้าง
手加減はしねえぜ。
私にかなうかな。いつか店にも。
任務完了。
ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการสุ่มเจ้าตัว เนี่ยแหละ Angel นางฟ้าบนสังเวียนกับ เลโอนา BS นะ ได้มาอย่างละตัว ในงบ 8,000 รูบี้ แล้วเราก็ได้ฟรีจาก ตั๋วสุ่มฟรีด้วย 1 ตัวก็เท่ากับว่าเราสามารถ awake เป็นขั้น 1 ดาวได้นะ กิจกรรมอะไรนะ ชิ้นส่วนอันนี้ก็กิจกรรมเดิมนะ เฮ้ย คุณลุง ไอหลอดพลังงานนี่จะทำอะไรได้คุณลุง อ๋อ น่าจะไอ้นี่มั้งครับ รูเล็ตของรามอนนี่น่าจะอยู่ในกิจกรรมพิเศษปะ อยู่ในดันเจี้ยนจุติไหม อยู่ไหนอะ ทำไมอะ แล้วไหนกิจกรรมอะ เอ็งลืมใส่เหรอ อ๋อ วิหารแห่งธาตุ อันนี้รูปแบบใหม่นะ เห็นเขาบอกอยู่ว่ามันน่าจะดีขึ้นมั้ง เห็นคนเขาบ่นอยู่ โอ้ย 160,000 เลยเว้ย พหนุ่ม ทำไมขนาดนั้น อ๋อ อันนี้น่าจะเปลี่ยนรูปแบบ อ๋อ เราสามารถลงแบบไอ้นี่ได้เหรอ แบบไม่ต้อง จะไม่ต้องแบบเลือก เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบตามระยะเวลาให้เปลี่ยนเป็นสีของสีนั้นสีนั้นครับ อันนี้ลงแบบ เลือกสีได้เลยนะ ก็ดีนะ สำหรับการปรับมาครั้งนี้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ วัตถุดิบเลื่อนขั้น Battle Card สีใหม่เหรอ ก็อัปเดตเป็นสีใหม่มั้งครับ น่าสนใจ น่าสนใจ อัปเดตรอบนี้นะไม่แย่ ไม่แย่ เพราะว่า เราได้เจ้าตัว Angel มาแล้ว นี่นะ ก็เอา100ชิ้นส่วนไปก่อน แต่ถามว่าได้เจ้าตัวแองเจิลมาแล้ว แล้วเราจะทำไงกับมัน ไปรีวิวกันในสมุดภาพกันครับ เพราะเราจะไม่ เดี๋ยวเราค่อยไปนั่งเอาวงอเวกไปนั่งใส่คอนะ ส่วน BS ที่เราได้มาใหม่ก็จะมีเจ้าตัวของเรโอนานะ ไฮเดนนะ ลูกของไฮเดนไฮปะ ชื่อที่ก็อ่านยาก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  KOFXV ที่ collab ก็จะมีแค่2ตัวนะตอนนี้
しつこいやつ嫌い。
จ้าลูกจ้า จ้า สวยสมคำล่ำลือแองเจิลจริงๆ แม่นางฟ้าของป้า Unchase Step Active Skill แข็งเหรอ Circle Show Back Lariat Combo เหรอ
よっしゃ、はよ。
เชนโบ ถ้ามันดูแบบ
ほっと。
ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ผมว่าน่าจะเก่ง ก็เป็นตัว collab กับคุณ ตัวใหม่ก็ต้องเก่งนะ <laughs> Red Sky X ต่างกันมากไหมนะ
よっしゃ、はよ。
ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ Real Red X
ほいけ、あと、はい。はいよ、私アンヘル19歳、ちょっとお茶目な女の子。
Survival
ほい、来た。うっく、毒と味わえ。回って。
รู้สึกจะเป็นการ์ดลุงของนางปะ อันนี้เป็นการ์ดเก่านะ Survival เนี่ย ส่วน Ascension Time ก็เป็น การ์ด
適当でいいっしょ。
ล่าสุด
ほいっと。私アンヘル19歳、ちょっとお茶目な女の子。
แต่ถ้า XV Ultimate Skill ก็จะเป็นท่านี้เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่ต่างกันมากนะ ต่างกันตรงที่ port ลงมาในโทรศัพท์นะ โอเค ผ่าน แต่ไม่รู้ว่าดีไหม ก็ต้องมาอ่าน Effect Skill กัน
しつこいや つ嫌い。
หรอ นาน3วิเลยเหรอ คูลดาว 7 ติดพิษ อ๋อ ขจัด debuff ออก ติดพิษ ที่อ่านมาก็ work อยู่ครับ แต่ถ้าใครจะปั้นก็ปั้น หรือจะข้ามก็ข้ามนะ ส่วนผม ก็จะลงทุกกิจกรรมแล้วก็ปั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ ได้สัก3ดาวก็ยังดีนะ น่าจะดีพอสมควร คือขึ้นไปดาวแดงได้ก็ยังดีนะ เจ้าตัวของ Angel นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปรีวิวการสุ่ม King of Fighter All Star ที่ collab กับ KOFXV นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
アイヘン様の妙味が見たいのかにゃ。
อ๋อนี่ไงชิ้นส่วนของเจ้าตัวแองเจิลนะ เอามาพัฒนา ก็ต้องลงไอ้ dungeon บ้านนั่นอีกแล้ว <laughs> นะ สภาพเดิมเราเหนื่อยๆกันยั่วๆจ้า ก็ประมาณนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
強さの秘訣は日々の鍛錬よ。
ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน เจเน่บัตรนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกด sub ด้วยนะ บาย มาลองตั้งภาพเป็นภาพปก แบบไอ้นี่บ้าง ผมอยากรู้ว่ามันสวยไหม ก่อนลาจากท่านผู้ชมทุกคนนะ อยู่ไหนเอ่ย
しつこいやつ嫌い。
強さの。
遊びに行こっか。
แองเจิลก็คือแองเจิล เจเน่บัตรนี้